บิลลี่สร้างทีมเบสบอลขึ้นมาใหม่จากศูนย์ แต่ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็แก่ เจ็บ หรือทั้งสองอย่าง ถึงอย่างนั้นทีมนี้ก็ยังสร้างตำนานด้วยชัยชนะต่อเนื่อง เกมแรกนักข่าวเยาะเย้ยก่อนลงสนาม มีปัญหาเส้นประสาทที่นิ้วจะเล่นไหวหรอ อายุ 36 แล้วยังจะเล่นได้อีกหรือ และก็เป็นไปตามคาด พวกเขาแพ้ยับ หลังจบเกม บิลลี่รู้ว่าผู้ฝึกสอนเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่เขาจัดไว้ ความเห็นขัดแย้งกัน บิลลี่เลือกทางสันติ ทว่ากลับแย่ลงกว่าเดิม เกมต่อๆมาโค้ชก็เพิกเฉยต่อรายชื่อของเขา สื่อเริ่มวิจารณ์ ทีมก็ดูยุ่งเหยิง จนบิลลี่เองยังไม่แน่ใจว่าสันติวิธีจะได้ผล ครั้งหนึ่ง เขาขอให้โค้ชปรับตำแหน่ง แต่ถูกปฏิเสธ ผลลัพธ์คือความพ่ายแพ้อีกครั้ง
แต่ผู้เล่นกลับเต้นในล็อกเกอร์ราวกับไม่สนใจผลการแข่งขัน บิลลี่โกรธจนทุบข้าวของ และรู้ว่าต้องเสี่ยง เขาประกาศว่าทีมต้องทำตามรายชื่อที่เขาจัด เมื่อโค้ชขัดขืน บิลลี่ก็ปลดผู้เล่นคนหนึ่งทันที เพื่อแสดงจุดยืน จากนั้นเขาเข้าไปปลุกใจทีม และตั้งแต่วินาทีนั้น เขาคุมกลยุทธ์ทั้งหมด โค้ชไม่มีสิทธิ์อีกต่อไป ทีมก็เริ่มชนะต่อเนื่องถึง 7 เกมติด แม้สื่อยกเครดิตให้โค้ชแต่บิลลี่ยังคงใกล้ชิดผู้เล่น ให้คำแนะนำ แก้ข้อผิดพลาด และช่วยให้พวกเขาเติบโต เมื่อถึงเวลาต้องปรับรายชื่อ บิลลี่จึงตัดสินใจครั้งใหญ่ เพื่อให้ทีมก้าวต่อไป เขาต้องปล่อยผู้เล่นที่บาดเจ็บออก เพื่อเปิดทางให้ผู้เล่นชั้นยอดเข้ามาแทน และนั่นทำให้ทีมชนะต่อเนื่องถึง 12 เกม มากที่สุดของปี
พวกเขายังทำลายสถิติต่อเนื่องจนมาถึงแมตช์สำคัญ ที่หากชนะจะกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ลีกอเมริกันใน 103 ปีที่ชนะ 20 เกมติดต่อกัน บิลลี่ไปถึงสนามด้วยความตรึงเครียด แต่แทนที่จะนั่งดูเขากลับออกมายืนฟังการถ่ายทอดสดอย่างกดดัน เกมที่ดูเหมือนจะชนะขาดกลับถูกไล่ตามทัน เหมือนสถิติชนะต่อเนื่องใกล้จะจบลง แล้วโค้ชก็ส่งเด็กหนุ่มลงไปตีลูก ในลูกแรกเขาไม่ขยับ ลูกที่สองเขาหวดเต็มแรง บอลลอยข้ามรั้ว เขาทำโฮมรันปิดเกม ทีมคว้าชัยชนะครั้งที่ 20 แฟนๆ เฮสนั่นธงสถิติ 20 เกมถูกชูขึ้น และโอ๊กแลนด์แอตเลติกส์ก็เข้าสู่รอบเพลย์ออฟ บิลลี่ปลดภาระที่กดทับใจมานานลง แต่ทีมก็แพ้ในเกมเพลย์ออฟนัดแรก ขณะที่เขากำลังท้อแท้ เจ้าของทีมบอสตันเรดซ็อกซ์ก็ยื่นข้อเสนอ 12 ล้านดอลลาร์ให้ แต่สุดท้ายบิลลี่ปฏิเสธ และเลือกจะอยู่กับทีมแอตเลติกส์ต่อไป